สอนรับของฟรี 4 ชิ้นจากแมพ Clarks CICAVERS อยากให้ทุกคนตั้งใจดูคลิปแล้วฟังเสียงของเราดีๆนะคะ จะได้ไม่งงกันค่ะ ของชิ้นแรกปีกสีทอง เงื่อนไขของการรับคือเราจะต้องเต้นเบรกแดนให้ได้ perfect 20 ครั้งค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เดินตามเรามาเลยค่ะ กดอันแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะต้องกดให้ตรงกับที่มันร่วงลงมาเลยนะคะ เราเร่งเวลาในคลิปนะคะ นี่เลยค่ะได้แล้วค่ะ ของชิ้นที่ 2 ให้เราเดินมาที่ BMX Race เลยค่ะ นี่เลยนะคะ กดอันล่างสุดเลยค่ะ เราจะต้องปั่นจักรยานรอบอันนี้ 2 เกมค่ะ นี่เลยนะคะ เราได้มาแล้วค่ะ ของชิ้นที่ 3 หูฟังรองเท้า เงื่อนไขของการรับคือ เราจะต้องเล่นปากัวให้ชนะภายในเวลา 1 นาทีครึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ เล่นเลยค่ะ เราได้มาแล้วนะคะทุกคน ของชิ้นที่ 4 หัวสิงโต เงื่อนไขของการรับคือเราจะต้องใช้เวลาติดต่อกันในเกมนี้เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ นี่เลยนะคะ เราได้มาแล้วค่ะ จริงๆแล้วมันมีของอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะ จะเป็นปีกเชือกรองเท้า ซึ่งเราจะต้องเก็บเลเวลในเกมให้ถึงเลเวล 10 ซึ่งเรารู้สึกว่ามันใช้เวลานานมากเกินไปเลยไม่ได้ทำค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ลองไปทำดูได้นะคะ เราชอบหัวสิงโตที่สุดเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันน่ารักดี